สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าใครๆหลายคนก็ต้องการเปลี่ยนตัวเองเพื่อเป้าหมายในชีวิต แต่จะมีใครสักกี่คนครับ ที่สามารถไปถึงเป้าหมายสูงสุดได้เพียงลำพัง การเปลี่ยนตัวเองเพื่อความสำเร็จเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ก็ไม่ต่างจากการปีนเขาเอเวอเรสต์ครับ หากได้แรงสนับสนุนที่ดี ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนหรือยากขนาดไหน ผมเชื่อว่าเราสามารถไปถึงความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ Unilever Life พร้อมจะสนับสนุนทุกท่านให้เปลี่ยนเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านโมเดลธุรกิจ Social Network Marketing รูปแบบธุรกิจที่คุณสามารถสร้างผู้บริโภคและเจ้าของธุรกิจผ่านช่องทาง Social Commerce กับ 2 กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่กำลังมีการเติบโตสูงสุดวันนี้นะครับ ทั้งกลุ่มสุขภาพและความงามครับ และเพื่อสนับสนุนให้ทุกท่านสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นกว่าเดิม มากขึ้นกว่าเดิม วันนี้ Unilever Life ได้สร้าง Entrepreneurial Life Platform แพลตฟอร์มธุรกิจล่าสุด ซึ่งประกอบไปด้วย Smart Life Mobile Tools แอปพลิเคชันล่าสุดที่สามารถให้คุณทำธุรกิจง่ายๆ ผ่านมือถือ คุณสามารถช็อปออนไลน์ คุณสามารถมี Buddy Coaching ออนไลน์ และที่สำคัญนะครับ คุณยังสามารถสร้าง QR Code ได้เป็นของตัวคุณเอง เพื่อการแนะนำผลิตภัณฑ์ และขยายธุรกิจได้อีกด้วยนะครับ Life Learning Studio ระบบการเรียนรู้แบบ 360 องศา ที่มีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ และยังมีคอร์สความร่วมมือกับสถาบันการเรียนรู้ชั้นนำมากมายนะครับ เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้แบบรอบด้านครับ Life Max Plan แผนรายได้ที่ออกแบบให้ทุกคนได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่นะครับ Health and Beauty Solutions นะครับ เครื่องมือวิเคราะห์สุขภาพและความงาม ด้วยเทคโนโลยีล่าสุด เพื่อตอบโจทย์ความสุขของการใช้ชีวิตแบบครบวงจรครับ Business Management Support การสนับสนุนธุรกิจครบมิติด้วย Omnichannel Touch Point ซึ่งประกอบไปด้วยช็อปทั่วประเทศ ที่คุณสามารถเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งใกล้ๆคุณครับ Social Connect ครับ ช่องทางออนไลน์ที่คุณสามารถขยายธุรกิจเชื่อมต่อโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube เป็นต้น และทั้งหมดนี้คือพลังสนับสนุนจาก Unilever Life เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จไปด้วยกัน วันนี้คุณพร้อมจะเปลี่ยนเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นแล้วหรือยังครับ